ด่วนโค้ชบราซิลเผยเกมกับทีมชาติไทยความแตกต่างที่ต้องเจอ โค้ชบราซิลเตรียมส่งตัวเก่งดวลทีมชาติไทยเป้าหมายคือเข้าอันดับหนึ่งของกลุ่ม B เผยเจอไทยสุดแตกต่างนักเตะคล่องตัวสูงและมีความเร็ว มาคินยอสซาเวียกุนซือทีมชาติบราซิล บอกว่าจะต้องส่งแข้งตัวหลักลงอย่างกีตาร์ฟาเราและมาเซนิโอลงดวลกับทีมชาติไทยในวันศุกร์นี้ เพื่อเป้าหมายชนะ 3 นัดรวดเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม B ทีมชาติบราซิลจ่าฝูงของกลุ่ม B มี 6 แต้ม มีโปรแกรมจะต้องลงสนามดวลกับทีมชาติไทยในนัดสุดท้าย ซึ่งทีมชาติไทยทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม B มี 6 แต้มเท่ากัน ในการแข่งขันฟุตซอลโลกปี 2024 นัดที่ 3 ในวันที่ 20 กันยายนนี้เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยมีถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ต 7 มาคินยอสซาเวียกุนซือทีมชาติบราซิลได้ออกมากล่าวในเกมนี้ว่าเกมกับทีมชาติไทยมันเป็นเกมที่เร็วกว่าทุกนัดที่ผ่านมา เพราะว่าพวกเขามีความคล่องตัวและเร็วกว่าทีมอื่นๆ ดังนั้นผมคิดว่าพวกเขาจะแข่งขันกับพวกเราเพื่อแย่งพื้นที่ในสนาม พยายามทำให้ทีมของเราอ่อนแอลง เกมนี้เราจะหมุนเวียนนักเตะให้ได้ลงสนามอย่างผู้เล่นกีตาร์ฟาเราและมาเซนิโอซึ่งได้พักใน 2 เกมแรกจะได้ลงสนามในนัดนี้ผมพยายามแบ่งเวลาให้ทุกคนได้ลงสนามเราตั้งเป้าเพื่อที่จะคว้าชัยชนะ เพื่อจะเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์อันดับหนึ่งของกลุ่ม B กุนซือบราซิลกล่าวก็ล่าสุดนะฮะกุนซือของบราซิลก็ได้ออกมา เคลื่อนไหวนะสำหรับมาคินยอสซาเวียนะฮะกุนซือของบราซิลได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าไทยเราเนี่ยประมาทไม่ได้นะเพราะว่ามองว่าไทยเรามีความคล่องตัวสูงแล้วก็มีความเร็วกว่า 2 ทีมที่ผ่านมาที่บราซิลเจอ นัดชี้ชะตาละฮะพรุ่งนี้นะ 19:30 น.ก็ตามลุ้นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ตัวเล็กของเรานะทั้ง 2 ทีมเนี่ยผ่านเข้ารอบไปแล้วนะแต่ว่าต้องมาแย่งอันดับ 1 ของกลุ่ม B ว่าใครจะต้องไปเจออันดับ 2 ของกลุ่ม นะฮะก็ไปตัดเชือกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะอันดับ 1 เจออันดับ 2 ซึ่งถ้าเราเข้าอันดับ 1 ได้ก็ต้องไปเจออันดับ 2 ของอีกกลุ่มมันก็งานง่ายแต่ถ้าเราเข้าอันดับ 2 ก็ต้องไปเจออิหร่านค่อนข้างสูงนะอิหร่านเนี่ยก็น่าจะเข้าอันดับ 1 ของกลุ่ม นะโอกาสสูงที่เราจะต้องไปเจออิหร่านแต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะเจอเอเชียด้วยกันนะไม่กลัวอยู่แล้วนะตัวเล็กของเราคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เข้ามาแลกเปลี่ยนความเห็นก็ได้ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ตัวเล็กทีมชาติไทยเราต่อไปอัปเดตข่าวสารสั้นสวัสดีครับ